สวัสดีครับผม มาส่งงานเหมือนเดิมนะครับ เป็นไม้มะริดทั้งคู่นะครับ ทรงสไนเปอร์ หรือทรงมือสอดนะครับ กระบอกนี้ เป็นทรงไอคอมนะครับ ระบบไกออโต้เซฟ ทั้งสองกระบอกนะครับ ปีก 40 เซนติเมตรนะครับ ปีกค้างคาวอลูมิเนียม ความยาวราง 140 นะครับ ความยาวรวมทั้งกระบอกจะอยู่ประมาณ 170 เซนนะครับ สเปคเดียวกันทั้งสองกระบอกนะครับ ลูกค้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะ อยู่ทางสระบุรีนะครับ สั่งคนเดียว2กระบอกนะครับ เดี๋ยวมา test กันเลยนะครับ วันนี้อยู่คนเดียวครับ ถ่ายทำลำบากหน่อย นี่คือทรงสไนเปอร์นะครับ หรือมือสอด test ก็เลย ใส่ลูกดอกขึ้นยาง safe ทำงานแล้วครับ ขาไกลจะเหนียวไม่ได้นะครับปลด safe ที่ตัวนก เอาประมาณ 8-9 เมตรนะครับ แรงอยู่แล้วครับ เสียงดังใช้ได้ ส่วนท่านใดจะสั่งงานก็เบอร์โทร 0982623317 นะครับ ช่างติ๊ก สาย PE ถ้าอยาก ได้ก็สั่งได้ครับ ที่ผมก็มีขายนะครับ เดี๋ยว ส่งพร้อมทีเดียวกับปืนนะครับ สั่งปืน สั่งสาย PE เพิ่มได้เลยครับ กระบอกที่2นะครับ เป็นทรงไอคอม safe ทำงานทันทีนะครับ ปลด safe ที่ตัวนกนะครับปลด safe ตัวนก ส่วนเดิมนี่นะครับ สายเอามาชุดเดียวนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สนใจตัวงานสั่งทำได้ครับยังพอมีนะครับไม้มะริด เบอร์โทรก็ 098-262-3317 ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามมาโดยตลอด ขอบคุณครับ